สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ พานั่งเบิ่งฝนตกอันนี่ค่ะสวนหลังเฮือนเอ้ยนี่ ฝนตกหลิน ฝนตกหลินแล้วก็มาค่ะพามากินกาแฟน้ำ เบิ่งบรรยากาศอันฝนตกหลินหมดมื้อค่ะ ต่างได้คุยกันเนาะค่ะเนาะคุยกันม่วนๆแม่นบ่ ว่าน่ะเว้าเรื่องเตอฟัง เมื่อวานนี้ เบิ่งแม่ค่ะอัน เอ้ยก็เป็นคนขี้ลืมเด้อค่ะ ความจำนี่ก็สำคัญเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ไปล้างขี้นกค่ะ ไปล้างขี้นกเอ้ยก็อัดคลิปลงเนาะค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องอันติดตามเอ้ยก็สิเห็นอยู่ ก็เห็นมันมาขี้เสืออันคือกระจกแบบเนี้ยค่ะกระจกบานกระจกแบบเนี้ย อันตรงกลางปั้วเพิ่นกะ เอ้ยก็พอดีอันเมื่อวานนี้เพิ่นทำความสะอาดอันเอ็ดท่านเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยไปล้างมันออกค่ะ เปิดประตูออกไปเพราะว่า อัน เต็มหมดเลยค่ะอันข้างล่างอันขี้นกอัน เอ้ยแล้วไปคิดว่านกแต่เลยเพิ่นเห็นอยู่แต่ว่าคิดซื่อบ่ออก เอ้ยก็คิดอยากหัวตัวผู้เจ้าเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เป็นอยู่บ่ มานั่งคิดซื่ออันซื่อนกกันนะค่ะ มันซื่อสิเลยเนาะนกอันนี้วะก็เลยบอกว่านกที่อยู่นำวัดหลายๆ <laughs> อันเอ้ยก็เพราะว่านกอยู่นำวัดอันบ้านเอ้ยนี่หลายหลายค่ะนกอันนี้หั่น เอ้ยเมื่อวานเอ้ยก็นั่งคิดคิด นั่งก็เลยทีแรกว่าน่ะโทรถามเอ้ยว่านกอยู่นำบ้านเฮานี่ที่มันหลายๆนี่เพิ่นเอิ้นนกตะเลอวะ ก็เลยมานั่งคิดเมื่อเช้ามาต้มกาแฟกินนะคะ มาต้มกาแฟกินก็เลยมานั่งอันเพิ่งนะมาเอออันตอนที่ว่าอันมาลินกาแฟแล้วคิดซื้อนกออก <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ความจำเด้อค่ะความจำ ก็ต้องใส่ใจเนาะค่ะเนาะ มานั่งนึกนั่งนึกนี่มันคิดว่ามันนกนกนี่มันซื่อแต่เลอนกนี่มันซื่อแต่เลอเนี่ยค่ะ ก็เลยมานั่งคิดออกก็เลยบอกโอ้ยนกพิราบจ้า เบิ่งเด้เบิ่งแม่ความอัน หัวสมองเอ้ยตุ๊กตาหั่น จำความจำหั่น อันคิดเมื่อวานนี้อยู่นำริมฝีปากนี่ค่ะอันที่ว่าอันตอนอันไปล้างขี้นกนกเตอนกเตอขึ้นน้ำใจหั่น แต่ว่ามันมันคิดบ่ออกเนาะค่ะเนาะมันคิดบ่ออกก็เลยมันก็เลยเป็นอัน มันก็เป็นอันนี่นะคะมัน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 คือคือว่าเฮานะฮู้จักแต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักว่าเฮาน่ะเว้าสิเหลือสินี่นะ ก็ดีค่ะมาคิดออกเอ้ยก็โล่งเอ้ยก็บอกโอ้นกพิราบว่ะ นกพิราบอยู่วัดบ้านเอ้ยนี่หลายหลายค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกุดเนาะค่ะอยู่นำสิมเพิ่นก็บ่มีเพื่อไปเอ็ดเพิ่นแม่นบ่ มันก็เลยพงแพร่แม่พันธุ์อยู่นำกอไม้กอมะม่วงกอตัวนี้เต็มถ้าว่าย่างผ่านที่เพิ่นจะบินพึบออกไปสินี่นะ เอ้ยก็เลยอยากกันคิดบ่ออกก็เลยบอกว่าอ่ะนกนกอยู่นำวัดบ้านเอ้ยเบิ่งแม่คำเว้าบัดนี้ก็คิดออกแล้วว่าเมื่อวานนี้เป็นล้างอันขี้นกพิราบ ก็ก็เลยบอกโอ้โหว่าความจำของอัน ของคนนี่ก็สำคัญเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอ้ยแฮ่งเล่าให้ฟังค่ะว่าว่าเอ้ยลืมลืมฮอดชื่อนกแล้วบ่ฮู้จักว่าชื่อสิเหลือสินี่นะก็เลยเล่าแบบม่วนๆให้ฟังเด้อเอาคำผู้เหลือเป็นก็ใส่ใจตัวเองเด้อค่ะเด้อผู้เหลือก็ได้ อันดูแลสุขภาพร่างกายผู้เหลือก็ได้ อ่ะค่ะ อันนี้ก็ คลิปกินกาแฟกับอันเรื่องลืมลืมชื่อนก ก็ เฉลยว่าเป็นนกขี้นกพิราบจ้าเมื่อวานที่ไอ้ตุ๊กตาล้างหัน